บ้านที่มีผีสิงเนี่ยนะบอกเลยว่าแหล่งทำเงินมหาศาลทำยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ไอ้พวกบ้านผีสิงเนี่ยนะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขากลัวกัน ไม่กล้าซื้อ ไม่กล้าเข้าไปอยู่ หรือไม่กล้าที่จะเข้าไปยุ่งกันนะเบลบอกเลยว่าบ้านพวกนี้นะเป็นแหล่งทำเงินมหาศาลคุณลองนึกภาพดูสิว่าสมมุตินะบ้านราคา3ล้านใช่ไหม คนที่ขายอ่ะคิดว่าเขาจะขายสักเท่าไหร่1.5 ล้าน2 ล้านเนี่ยบอกเลยไม่มีใครซื้อหรอกเพราะเขากลัวกันใช่ไหมล่ะ บ้านพวกนี้จะเหลือราคาไม่ถึงล้านหรอก และอยากจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะบ้านพวกนี้นะเบลโคตรชอบเลยเพราะเวลาที่เราเข้าไปซื้อเสร็จใช่ป่ะส่วนต่างอีก2 ล้านอ่ะเบลบอกเลยค่าไล่ผีอ่ะไม่กี่บาทหรอกเดี๋ยวจะไล่ให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลยแหละลองคิดภาพนะหมอผีเอาให้ระดับโลกเลยนะ world class อ่ะค่าตัวยังไงอ่ะก็ไม่หลักล้านหรอกจริงป่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครอ่ะไปเจอบ้านผีสิงที่น่ากลัวน่ากลัวส่งมาให้เลยค่ะเดี๋ยวเบลช่วยไปไล่ผีเองรับรองบ้านหลังนั้นน่ะจะกลับมาสวยวิ้งพร้อมขายใหม่ในราคาที่ถูกกว่าตลาดอีกและที่สำคัญนะไม่มีผีอยู่แน่นอนเพราะเบลใช้มืออาชีพไล่เลยแหละ รับรองผีหายเกลี้ยง